มาใส่บาตรค่ะ พระยังไม่ลงมา เตรียมของเล่นกับน้อง แล้วก็มาดูหน้าเรานะ หน้าเราเหลือง ทำยังไงดีอะ หน้ามันไม่ยอมหายสักที ความป่วยยังอยู่ มันเหลือง เบื่อจัง ร้อน ดูน้องน่ารักมากเลย ตุยตุย อยากมีลูก น่ารักไหม มาใส่บาตร หน้าแม่งเหลืองโทรมมาก ไปใส่บาตรกันค่ะ พิธีด้านบน วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะ อาทิตย์หนึ่งมั้ง 7-8 วัน 9 วันประมาณเนี้ย ไม่เกิน 10 วัน เราเริ่มกินอาหารอร่อยขึ้น รู้สึกว่าอาหารตรงหน้าสามารถยัดเข้าปากได้ เข้าตัวร่างกายได้ ไม่เลาะออก แต่ว่ายัง น้ำหวานที่ชอบอะ ยังกินแล้วมัน วันนี้ซื้อน้ำหวานมา1แก้วอะ กินได้ทั้งวันอะ เพราะว่ากิน แบบอื้อแบบที่เคยกินไม่ได้ แล้วก็ แต่อย่างอื่นก็พยายาม เอาเข้าร่างกายได้ดี เดี๋ยวหยุดอีก 2-3-4 วันนี้ก็ เคลียร์เรื่องน้องปัน พรบภาษี อะไรทำได้ตัดผม อะไรทำได้ในช่วงนี้ทำ โอเค เวลาวันหยุดเนี่ยชอบตื่นเช้าเนาะ แล้วก็ วันนี้มีโปรแกรมเยอะเลย เดี๋ยวจะไปตัดผม แล้วก็ เติมแก๊สด้วยเนี่ย เอาแก๊สมาเติม เห็นไหม สั่นกระดึกกระดึก <coughs> เติมแก๊ส ตัดผม ทำอะไรวะลืม อ๋อ ไปออมทอง เลเซอร์ ไม่ได้ไป เลยวันมาแล้วอะ จะทำเลยวันอะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อของกินไปตุนไว้ที่บ้าน มี น่าจะประมาณนี้มั้ง ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง <coughs> แล้วค่อยนึกอีกที ชอบลืมอะว่าจะทำอะไร ไม่เดี๋ยวก็ไม่อยากออกจากบ้าน เดี๋ยวโทรถามแม่ก่อนว่าจะให้กลับบ้านเปล่า เธอ สวอนพอไหม บอกว่าตัดประมาณปะบ่าแล้วก็เอาหน้ามานิดหน่อย แกได้ซัสวอนให้หมดเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรหรอกเขาคงเห็นว่ามันสวยอะมั้ง <laughs> แต่มันก็หูบ คือมันงุ้มๆแบบเนี้ยตอนแรกอะหลังๆมาเดี๋ยวมันก็ตรงมันจะได้อยู่นานๆละมั้ง โอเคฉันเจ็บหนังหัวมากอามะแม่งขูดแรงแฮะ ได้เยอะกว่าที่คิดนะทำเลเซอร์แล้ว เปลี่ยนถ่านธนาคารนาฬิกาแล้วตอนนี้กำลังมาตุนอาหารเดี๋ยววนกลับไปที่ เติมแก๊ส จะซื้อข้าวสารไปเลยดีไหมอะเพราะว่า อันเก่าเราจะ ใส่ถุงให้คนเลี้ยงหมา มันก็จะไม่มีข้าวสารเลย ซื้อไปเลยแล้วกันนะ โอเค แค่นี้แหละไม่อยากเดินเยอะ ตุนขำๆอีกแล้วหมดไป1,000 กว่าอีกแล้วค่ะ เคลียร์ข้าวสารละให้คนเลี้ยงหมาไป ไอ้แมงดำๆนี่มันขึ้นถังข้าวเราได้ไง เมื่อกี้มันเยอะมากนะตอนนี้เอามาตากแดดให้มันหายหมด ยังไม่ยอมออกเลยเนี่ยให้มาเกาะอยู่ เดี๋ยวรอดูก่อน ผมค่อยมาเก็บ ให้มาหลับจริงดูผมเห็นไหมบอกแล้ว สวอนแค่ตอนออกจากร้านแหละ พอนอนแล้วหัวรีบเหมือนเดิม หน้ามาก็แตก ไปหาอะไรกินตอนเย็นกันนะ จะได้กินยาอีก1 เม็ดที่เหลือ คิดว่าน่าหมดยาแผงนี้ก็พอละไม่กินหรอก หาข้าวกินกัน วันนี้มาเคลมรถฮะ รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันหยุดอะเนาะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กินทั้งบ้านเลยตอนแรกจะไปแบ่งเธอด้วยกับเฉาก๊วย เธอดันบอกว่าไม่อยู่อีกแล้ว เธอคือทางที่ฉัน รักเธอ อยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้น ใครควรมากมาย ไม่เจอ คำตอบ และไม่เคยถาม ให้รู้ที่มา ไม่เคยหาเหตุผล ใดๆสิ่งที่ฉันได้รู้ และเป็นสุขใจ เมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังและไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ สิ่งคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ หรือเป็นเพราะตัวฉันได้เจอ สิ่งดีงาม พอแค่นี้แหละเดี๋ยวจะชนละ แล้วเขากินแข่งกัน อือหือ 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 เขาเริ่มใช้เหงือกของเขา ดอกไม้ก็ไม่ขึ้น ขึ้นแล้วก็หายไป เขาบดลง เขากินแข่งกันสองคน อุ้ยหมดเยอะเลยอ่ะ หมดเป็นดุ้นอันเบ้อเร่อเลย โอ้น้องกินคำใหญ่จัง หืมพรีเซนเตอร์ เบบี้ไบท์ ไหน ไม่ต้องกินซอง กลับมาถึงบนดอยฝนตกหนักเปียกแฉะแหมะมาก บอกแล้วห่างกันไม่กี่สิบโลก็ คนละสภาพอากาศละ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวทั้งวันเลย พี่เขาไปอุบลมาเอา ก๋วยจั๊บอุบลกับหมูยออุบลมาให้กิน ต้มแหละสงสัยคงจะต้มไม่นานเส้น หนึบๆ <laughs> ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ เธอโทรมาหาเราละเมื่อกี้ มีโปรเจกต์ใหญ่อีกแล้ว ดีใจด้วยนะที่กำลังจะได้ย้ายกลับบ้าน ขอให้ได้ย้ายกลับ ตามที่ตั้งใจ แอบเป็นห่วงเล็กๆเหมือนกันว่า โปรเจกต์มันค่อนข้างใหญ่เลยนะ แต่ถ้าทำได้ดีจับถูกก็มันก็ดีเลยแหละ ก็ขอให้มันโอเคแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจให้ พรุ่งนี้เราลา อุ๊ย หัวเราแค่กระดกขึ้นปุ๊บหัวเราเป็นวักเลย พรุ่งนี้เราจะไปภาษี โอเค ให้กินยาครบหมดแผงละ เท่านี้แหละ สำหรับวันนี้พอ สวัสดีค่ะ คนเยอะมากเลยนะ 20 กว่าคิว แต่ก็ถือว่าเขาทำไวนะ ประมาณชั่วโมง ไม่ถึงชั่วโมงดี เสร็จละ มานั่งกินข้าวคนเดียว หลังจากต่อภาษีเสร็จ คนเดียวจริงๆแบบว่าไม่มีคนในร้านด้วย <laughs> น่ากินไหม ของเราเอง ขอบคุณค่ะ <laughs> กวับแกบเป็นใหญ่เลยนะ
อร่อยไหม
เจ้าจุกนี่สุดยอดเลยนะ แล้วกินคำใหญ่เนี่ยนะคะ เล็กๆไม่ เอาให้อิ่ม เอาให้งอม จะได้นอน <laughs> ขับกลับดอยอีกแล้ว ฟ้ามืดขนาดนี้ ที่ดอยตกหนักแน่ๆเลย เปียกแน่ๆเลย แฉะแน่ๆเลย ไฟเขียวมันก็แดงอีกแล้ว แน่เลย โอ้โห พรุ่งนี้มีงานอีกแล้ว ช่างมัน มื้อเย็นวันนี้ค่ะ แค่นี้พอ อาบน้ำสระผม เตรียมพร้อม พรุ่งนี้จะได้สดชื่น รอผมแห้งก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย รอยเริ่มมา มันร้อนจัดอะ ตอนขับรถอะโบท็อกมันต้องละลายแน่เลย <laughs> ยิ้มได้ไม่เยอะเพราะว่าเหงือกบวม <laughs> ปากเบี้ยวเลย พอวันนี้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะตัด4วัน ของวันหยุดที่ผ่านมาทั้งหมด ไม่ได้โกนขนเลย โกนขนแค่ <laughs> แค่นี้นะคะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนแค่นี้ เราจะบอกว่า หยุด4วัน เราได้ทำธุระเยอะแยะเลย มันก็ไม่เหมือนกับว่าเราถึงกับไม่ได้แบบพักผ่อนแบบนอนหลับหยุดอะไรอะ แต่เสียงเราดีก็เลยเห็นไหม อย่างน้อยก็คือเราก็ไม่ได้ต้องเจอบรรยากาศ toxic หรือก็อะไรที่ทำให้สุขภาพจิตไม่ดีเนาะ แล้วก็สมองก็ไม่ต้องคิดเรื่องงานแบบเต็ม 100% แต่ก็ยังคิดอยู่อะ 10-20% อะ แต่ก็ยังดีหน่อยอะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปรับต่ออีกที ในเรื่องราวต่างๆ แต่สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่า มากกว่านี้ก็ไม่ทำละ ไปไล่เคลียร์ ที่เหลือต่อ โอเค งั้นก็เท่านี้นะ ไม่ ถ่ายละ คืนนี้นอนพักผ่อนกายา พรุ่งนี้เช้าลงทะเบียน 8 โมงแล้ว ฉันก็ต้องตื่นแต่เช้า 6 โมง 7 โมงไปถึง ไปไวกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้ว